Con los terroristas.
And do the Harlem Shake.
Con los terroristas.
แค่อยากให้เธอได้รู้ อยากให้เธอลอง เธออาจจะยังไม่พร้อมที่ยอมรักใครจริงสักคน โอกาสดีๆอย่างนี้ จะมีอีกกี่หน จะเป็นไปได้ไหมเราสองคนได้มาคุยกัน ค่ำคืนที่ดูเดียวดายฉันรอก็กลัวจะสาย อยากจะขอ
คัดคัด